สดๆ แบบไม่มีบทนะฮะทุกคน
นะสดๆได้เมื่อกี้คานตันด้วย <laughs> ดังตึกเลยอะไม่มีเทิงพี่
ขอคำหนึ่ง
พี่ถ่ายคลิปเหรอ
เอาเลยครับหยิบไปเลย
ฮะ
บอลหน่อย
ถ่ายคลิปเหรอ
เออถ่ายคลิป ป้อนหน่อย
อืมพี่
ไม่เอาแซม
อร่อยมากเลย ไม่ ผมจะใส่ปากผม
ถ่ายถ่ายอยู่แบบแบบ
อืมแป๊บเดียว
หยิบไปเลยครับ
ไม่เอา
เดี๋ยวผมจะล้วงอยู่
อื้อหือ
เดินระวังเอานะเพราะว่ามันต่ำรอบที่แล้วมายกกระสอบข้าว
อืมรอบ
ตอนนี้ไปบ้านปุ๋ยบักพริก
สวัสดีครับ
โอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงอร่อยปะอันนั้นไอ้ถุงอะไรถุงเขียวเพี้ยเหรอ
ไหน ใช่ครับ ขี้นะพี่นี่ขี้
ขอสุกได้ไหม
ขี้ล้วนๆเลยนะ <laughs> เนื้อดีๆใส่ขี้ทำไม เดี๋ยวจะทำให้อยู่พี่ไปข้างหมอกันไปที่นอนข้างไหนแล้วแล้วเนาะ
ไอ้เต่าจินท่าทางจะอร่อยมากเลยอ่ะ
ชอบเนาะมา
โอ้ยเต๋า
ดูพันดิดูพันดิ อืม
แล้วเขาเห็นรายการอาหารเลยนะเขาก็ต้องไปเล่นดนตรีเนาะ
กล้องใครดีวะสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องเนี่ยนะอาจารย์เต๋าคนรอพระเอก สวัสดีพระเอกแซมแถบชนีสวัสดีครับพี่น้องครับช่วยจุมาเด้อมาเด้อวันนี้เขาอยู่บ้านอาจารย์เดียครับ บ้านหนองไส้ลามา
มันบักขามเปียกบ่มีวะ
พักผ่อนนะครับมื้อนี้หยุดดีใจได้พี่น้องกลับมาจากกรุงเทพเสร็จภารกิจกทมครับต่อสู่กันต่อเอ่อต่างจังหวัดต่อครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้หมอลำเด้อทีมงานอาจารย์ดนตรีกันสุบูสุคนครับเมื่อคืนก็เดินทางกันกับอากาศขี่เร็วดอกพี่น้อง
ร้อยห้าสิบอ่ะ
ร้อยห้าสิบก็นะ <laughs> ว่าอยู่คือโดดดงดงไก่หำขึ้นมาทั้งแอวเลย <laughs> ว่าอยู่หอดบาดไปเอาเดี๋ยวพี่เอาเดี๋ยวดูไปไหวอ่ะเส้นตื้นนะไม่รุนนะโดดดงดวงนอนบ่ได้นอนบ่ได้ไอ้เจ็บไอ้ไปนอนได้ไอ้ไอ้อยู่คู่กับเจ้ามือพี่วัดยังได้งีบนะ พี่นี่อยู่คู่เป็นคู่ขวัญแบบกับโชเฟอร์ตลอดเลย <laughs> บัวลอยอะไรกับหัวเราไม่ขึ้นนะ อืมใช่
อาจารย์เดียทำอะไร ต้มยำปลาให้กิน
ใช่ แล้วก็ทอดไข่แล้วก็ทอดซี่โครง
อ๋อ เดี๋ยวเรื่องทอดเดี๋ยวผมทำให้ก็ได้
เดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นๆ
เป็นทอด
ใจเย็น
เดี๋ยวเก็บของทีเดียวเตรียมของทีเดียวเดี๋ยวชอบแบบ
โอเคจัดไป แค่เดี๋ยวกำลังต้มปลาให้กินนะ ทอดไข่เจียวทอดซี่โครงหมู แคทเดี๋ยวต้มอ่าเดี๋ยวต้มปลาทอดไข่เจียวทอดซี่โครงหมูให้กิน น้องหลับเหรอ มาน่าไปดูข้างนอกสิเขากินอะไรกันน่ะอร่อยอร่อยเลย มาดิ
ลอยแหมเมื่อยแหม
เมื่อยเหรอ
เหนื่อยอะดิเจ็ดชั่วโมงกว่า
มานะดิข้างนอกเขากำลังอร่อยอร่อยกันมานะ ข้างนอกเขากำลังอร่อยอร่อยกัน มาดูสิ แม่แม่ถามหาอยู่เร็ว โอ้โห สมาชิก
ขอบคุณคร
ขอเช็ดแปัดกล้องนิดนึงนะ
บ ครับสวัสดีพี่สวัสดีพี่สวัสดีตามชื่อเลยคืออ่านพี่อ่านไม่ออก
สวัสดีพี่พัชรินบุญกล้าบุญกล้านะครับนั่นบอก
บุญกล้า
อันนี้มี
บุญกล้า
พี่บุญกล้าไม่ใช่
บุญกล้าบุญกล้าบุญกล้า
ฮะ
อันนี้เอ่อ
พี่สวัสดิ์ มากเลย
ไม่มีปักบัญชีเนาะ
อะไร
ฝากดิฝากดิเผื่อมีคนสนับสนุน
เนี่ยแมน เวลาพอดี
เฮ้ย เรามีตอนเย็นด้วยไง เราเผื่อเราอยากย่างไส้ไง
เออ
แล้วก็ร้องเพลงเนาะ
ไส้ย่างเออ
เออ ร้องเพลง
เตาไปร้านเก่าเราซื้อผงชูรสมาเนี่ย
อะจบ
ติ๊กไปก่อนก็ได้ครับบ่มีเงินบอกว่าไอเดียวันหนึง
ไอเดี๋ยวบ่ค่อยมาบ้านที่ละล่ะตัวตัวบ้านบ้านบ้านไหนตัวแมนบ่
คิดว่า
ไอเดียบอกไปได้มาบ้านอยู่แล้วเดี๋ยว
ไปด้วย พี่ไปด้วย
ไปด้วยทำไม
จะถ่ายคลิปไง
โอ้อ้าวบ่ได้เขามาใส่
สองเดือน
เผื่อมีอะไรซื้อ อยากกินเลยอะ
ไปได้ไหม
สตาร์ทกันเลย
น้องมานะมาด้วยไหมครับมาด้วยครับ
เอาถ้าเห็นรถคันเมื่อกี้ซื้อพริกสดมานำเด้อ
บ่แม่นเพิ่นไปแล้วบ่
น้องมาพี่ครับน้องมาอยู่ในบ้าน
ขับรถออมมึงไปทางพี่ ไปทางพี่
มาเลย
เอายังไงก่อนไปทางที่ออกเสียเนาะ
แต่แต่ รู้สึกดีใจมากเลยได้ขึ้น ได้ให้เตาขับมอเตอร์ไซค์ขึ้น นี่ไงสิบสามมกราเจอกันที่ข้างอบตหัวช้าง สาวน้อยเพชรบ้านแพง หมอรำดังปะทะมวยมันศึกมวยมันอ่าลำเพื่อไอดอลโชว์เนี่ยวันที่สิบสามมกรานะครับสามมกราหัวช้าง ลมมาจะเตี้ยนะ
ผมกลับมาบ้านตัวเองครับ
เหรอบ้านแบบนี้ปะ
ไม่ไม่ไม่บ้านผมไม่ใช่ feel แบบนี้ อันนี้ถ้าถ้าเป็น feel แบบนี้จะเป็นบ้านพ่อ
อ๋อเตาดูแบบในเมืองปะ
ใช่ไม่ได้อยู่
วุ่นวายหน่อยวุ่นวายไหมเขาบอกให้ขับรถหาอะไรนะ
ไม่ไปแล้ว
เห็นไหมเห็น
ไม่เห็น
เออไปดูสักนิดนึงก็ได้นะ แต่ได้กัน
เอาผงชูรสไหมครับเนี่ย
ฟังเลยมาพวกทุกรถเถอะครับก่อนนี่
กี่บาทครับที่บาทครับที่บาท
มีแต่สิบบาทหาบาทไม่มีเหรอ
อะสิบบาท มีอะไรกินบ้าง
เอาไปเฮ็ดอันช่วยจูแม่
เนี่ย
งานครับ
จับตัว
แซ่บ
แสบใต้ตุ
อร่อยอร่อยรถรถกับข้าวเหรอรถกับ
อ้าวรถกับข้าว
วิ่งไปนานยังครับ
ฮะ
วิ่งไปนานยัง
ไปนานแล้วครับนานแล้ว
อ๋อโอเค
เจ้าของคนก็มีรถกับข้าวด้วยพวกเขามา
อะ
ว้าย
ยังไม่เข้ามาเลย
เราไปซื้อทำไม
มื้อแรงพุ่นแหล้วครับ
บอกไปถึงมือแรก
เออ
แล้วรถกับข้าวก็มาแล้ว
แต่ได้เดินโอ้โหเต่าจำได้ด้วย มามารอบนี้ครั้งที่เท่าไหร่ครั้งที่สอง
จำครั้งที่สอง
สองพี่เลย
แล้วถ้าผมจำทางได้ผมก็จำได้ใช่
แต่ออกไปข้างนอกอะพี่ต้องจับ GPS อยู่
ถ้าแบบว่ามาเดินทางแบบว่า แล้วผมนั่งดูทางด้วยถ้าผม
แล้วปรากฏว่าได้ดูไหมหลัง
ดูดู
อ๋อ
ดูจากอุทุมพร
ผมมีกับบอกเป็นหยัง
อืมสวีทสวีทกันสองคนมันน้าไม่ยอมมาเลยอะ ไม่ออกมาเลยอะ พี่สวีทกับเต๋าสองคนนะเนี่ย ไปสวีทกัน
จากบ้านยี่สิบกิโลครับ
สี่สิบกิโล
สี่สิบกิโลครับบ้านน้อง วันไหนเอาวันไหนอาแคทกับให้มานะมาด้วยนะครับอาแคท
อยู่นี่แหละครับ
อาแคทคือใครอ่ะ
อ๋อ
อาแคทคือใครอาแคท
มาอยู่ครับผม
เอออ๋ออาแคทไอเราก็นึกว่าให้น้องแคทมาด้วยน้องแคทก็อยู่คนละที่
อ๋อ
ไอเราคิดว่าน้องแคท
อาคลิปนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
พี่น้องโอ้เขาตัวอะไรครับผมบอกว่า.